ล้องมาคืน พี่เอ็ม เราขอโทษที่เราหายไปนาน ขอโทษที่เราไม่เคยบอกลา เธอช่วยด่าอะไรเราหน่อยได้ปะ
ขายเจ้าไอ้บ่าวขายนายไอ้ทรลักษ์ย้อนลอยขึ้นไปเจ็ดชั่วโคตรพ่อแม่มึง มีหรือคุณหลวงบ้านเมืองใดเห็นการฟ้อนลำสำคัญกว่าศึกติดเมือง มึงจะขายชื่อกูให้ติดแผ่นดินได้หรือไอ้ขี้คลอก
ว้าย ว้ายว้าย หัวผู้นี้มันร้อยลิ้นเจ้าเล่ห์นะ จะเอาไว้ใหญ่ ไอ้ขี้ข้าไม่รู้จักคุณนำข้าว ว้าย ว้ายใครอยู่ที่นั่นวะ เร่งไปเอาตัวไอ้จันไรสี่ห้าคนทรลักษ์นี่ให้กู
อย่ากวนกู ไอ้ทอยทรรักชั่วช้าหนังหนากว่าหนังเกือกหนังกะรา กูนี้ไม่รู้จะสรรหาคำใดมากลด่ามึงจึงจะสมกับความสรลักษ์ชั่วซ้ำของมึง มึงรู้เรื่องจริงกันนี้แล้วมึงนิ่งไว้สถานไรเว้ย ไอ้เสนาบดีขี้รุน อีเพ่ง ส่งดาบของกูมา กวาดถวยพวกนี้ทำกระถางต้นไม้เล่นเสียเถิดนะ